แกมันก็แค่เศษขยะบนถนน เหมือนหน้าที่ของแกนั่นแหละ ชายหนุ่มในชุดสูทตะโกนลั่น พร้อมสาดกาแฟร้อนๆใส่ลุงพนักงานกวาดถนนจนเปียกโชก เพียงเพราะลุงเผลอเดินเฉี่ยวรถหรูของเขา ลุงก้มหน้าขอโทษด้วยตัวที่สั่นเทา ขณะที่คนรอบข้างทำเพียงแค่ยืนดูและหัวเราะเยาะ แต่แล้วหญิงสาวในชุดออฟฟิศคนหนึ่งก็รีบวิ่งเข้ามา เธอใช้ทิชชู่ซับคราบกาแฟบนเสื้อให้ลุงอย่างไม่รังเกียจ พร้อมกับดึงแบงค์ร้อยใบสุดท้ายในกระเป๋าออกมาใส่มือลุง ไม่เป็นไรนะลุง คนเรามีค่าเท่ากันค่ะ หนูเองก็เพิ่งโดนไล่ออกมาเหมือนกัน มีเงินติดตัวเท่านี้ ลุงเก็บไว้กินข้าวนะคะ เราต้องสู้ต่อ ลุงเงยหน้าขึ้นมองดวงตาที่แสนบริสุทธิ์นั้น ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องหรูออกมาต่อสายถึงเลขา ด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ผมเจอคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดแล้ว ซื้อบริษัทที่เพิ่งไล่ผู้หญิงคนนี้ออกเดี๋ยวนี้ และแต่งตั้งเธอเป็นประธานบริหารแทนผมทันที ชายหนุ่มชุดสูทหน้าถอดสี เมื่อรู้ว่าลุงกวาดถนนคนนี้ คือมหาเศรษฐีอันดับต้นของประเทศ ที่ปลอมตัวมาเพื่อตามหาผู้สืบทอดกิจการ ลุงหันไปยิ้มให้สาวออฟฟิศที่กำลังยืนอึ้ง ตำแหน่งใหม่ของคุณรออยู่ครับ ความเมตตาของคุณมีค่ามากกว่าเงินพันล้าน เพราะในวันที่โลกใจร้ายกับเราที่สุด การเลือกที่จะเป็นคนใจดีคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ